บวมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ยาแล้วก็เจาะไปให้นะคะ เจาะแล้วก็ใส่ยานะ ค่ะ
เราจะเจาะ ใบหูของน้องนะครับ เพื่อเอาเลือดคั่งที่ใบหูของน้องออกนะครับ น้องโมโม่ ทีนี้ทายา
น้อง
ฆ่าเชื้อให้แล้วนะครับ เป็นยาเบตาดีน นะครับ เพื่อที่ฆ่าเชื้อบริเวณที่เราจะเจาะเลือดนะครับ พี่ช่างจะใช้เป็น เข็มดูดเอาเลือดที่อยู่ในใบหูน้องออกนะครับ นิดเดียวลูกนิดเดียว เป็นเลือดคั่งที่เกิดจากเส้นเลือดฝอยที่ใบหูน้องนะครับ แต่จากข้างในนะมันทำให้เลือดออกมาคั่งอยู่ที่บริเวณช่องของใบหูนะครับทำให้ใบหูน่ะโป่งเลยเห็นไหมนี่ได้มาแล้ว
มันเลือดดำขนาดนั้น
เป็นเลือดเสียลูก
รัสเซียลูก บีบได้เลย
บีบออกมาดิจ๊ะ
อืม
บีบ
เยอะพอสมควรนะเนี่ย
เยอะสิมันจะสัก ยี่สิบซีซีได้
ยี่สิบนาทีแล้ว
ยี่สิบซีซี
เวลาที่ น้องสะบัดหูแรงๆนะครับ เส้นเลือดฝอยเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับ เกิดจากการที่น้องสะบัดหรือว่าน้องเกาหู ต้องดูว่า น้องเกิดอาการคันหูไหม ถ้าคันหูน้องก็จะสะบัดหูนะครับทำให้เส้นเลือดฝอย แตกได้นะ เดี๋ยวพี่ช่างขอ ขอใส่แฟลชแป๊บนึงนะเอเปิดแฟลชแล้วนะฮะ ต้องขออภัยท่านที่ กลัวเลือดด้วยนะ คลิปนี้มีเลือด นิดเดียวลูกนิดเดียว
ใครกลัวเลือดอย่าดูนะคะ
เป็นเลือดเสีย ไล่ก่อน
อืม ดังเนี่ย อืมยิ่งอันนี้ยิ่งดัง ใจเย็นๆลูกช่วยอยู่
ถ้าเราไม่เจาะเอาเลือดออกจะมีปัญหาอะไรไหม
อ่าอาจจะทำให้หูอักเสบ แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดได้
เพราะว่าเลือดที่ออกมาแล้วนะมันมันไม่ซึมกลับเข้าไปเนาะมันก็จะค้างอยู่ตรงช่องใบหูนะครับทำให้น้องใช้ชีวิตลำบากด้วยเพราะว่าหูมันก็จะเป่งอยู่แบบนี้นะครับ
มันเป็นเลือด คือมัน
บ้านนี้เป็นสองตัวแล้วนะตัวโกลเด้นก็เป็นนะครับ
ไม่ด้วยด้วยความที่เขาอายุเยอะด้วยแล้วก็เขา เขาเรียกว่าอะไรมัน alert
เส้นเลือดฝอยแตกง่าย
อืม alert แล้ว
ขออภัยท่านที่ ไม่ชอบเลือดนะครับ หรือว่ากลัวเลือดอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะไปทำ เปลี่ยนสีย้อมสีวิดีโอนะครับ ให้สี สีของเลือดนี้จะกลายเป็นสีอื่นนะ เดี๋ยวพี่ช่างจะไป เปลี่ยนสีวิดีโอให้นะ จะได้ดูง่ายขึ้น
มัน
นะครับ
เป็นเลือดปนน้ำเหลืองนะมันไม่ใช่เลือด
อันนี้ที่บรรยายไว้ก็คือมันจะเป็นเลือดที่ ที่เสียแล้วนะ เป็นเลือดที่แตกออกมาจากเส้นเลือดฝอยนะครับ ที่ภายในช่องหูของน้องนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวดำแล้วกันนะครับ แล้วก็บรรยายว่าเออเลือดเลือดที่ออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นเลือดเสียนะครับ เป็นเลือดที่ในส่วนแรกจะมีสีออกคล้ำเนาะ สีเลือดออกสีเข้มเนาะ
ใช่สิ
ตอนนี้คือ จางลงแล้วนะ สีสีเลือดตอนนี้จางลงแล้ว ในช่วงแรกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีสีเข้มเลยทีเดียว ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเสียงของน้องเฟรนตัวหนึ่งนะ <laughs> นั้นก็ มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ แล้วเราจะอาบน้ำแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพขนให้ด้วยนะครับ สุขภาพของสุนัขและแมวให้ด้วย ถ้ามีเห็บหมัดก็รับกำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ
ทำไมมันเป็นก้อนแล้วอะ
อันนี้เราก็ดูแลเรื่องปัญหาเรื่อง ใบหูให้ด้วยนะครับ เป็นปัญหาเรื่องหู เลือดคั่งในช่องหูนะครับ
มันเป็นก้อนแล้วอะ หมายถึงข้างในอะ
วิช่างลูกตาลกำลังดูดเลือด ออกให้น้องนะ
มันต้องดูจากข้างใน
ได้ไหม
มันก็ยุบลงเยอะแล้วนะ
เปิดสองรูเลยป่ะให้มัน
มันมัน สามรูแล้วเนี่ย จะลองด้านนี้
ยังตึงยังเป่งอยู่ ยังตึง
มันเยอะแต่มันมีเลือดขวักเห็นไหม
อืม
เป็นเป็นก้อนอยู่ข้างในเลย
อืม
เนี่ย เมื่อกี้น่าจะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเราจะเปิดกว้างเลย
ไม่เอากลัวมันช่วยกัน
กรีด ถ้าถ้าไปโรงพยาบาลคุณหมอก็จะกรีดให้เหมือนกันนะครับกรีดเปิดให้เพื่อให้เลือดที่ค้างอยู่นะมันไหลออกมาให้ให้หมดเลยนะให้สุดเลย
ใช่กรีดเปิดแล้วก็เย็บ
ก็จะมีเลือดไหลอยู่สักประมาณสองวันนะครับ ถ้าถ้าเปิดแบบแผลกรีดนะ อันนี้เราแบบเจาะเอาเลือดออกเฉยๆ
เจาะก็ได้ มัน
ยังออกอยู่นะ ยังไม่หมด
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ช่างทำงานให้เสร็จก่อนนะครับ วันนี้พี่ช่างกำลังจะเอาเลือดที่คั่งอยู่บริเวณใบหูนะครับ ของน้องสุนัขพันธุ์ ตัวนี้พันธุ์อะไรนะ สุนัขพันธุ์อะไรเนี่ย
ลืมสนิท
ลืมละ น้องดัชชุนนะครับ
<laughs> เออ
น้องดัชชุน ไม่ค่อยได้อาบน้ำน้องดัชชุนก็เลยลืมชื่อพันธุ์
นาน มีไม่กี่ตัวแหละในขอนแก่น
เป็นพันธุ์ที่เป็นนักล่าเลยนะเพราะว่าน้องชอบขุด
อืม มันขอดเนาะ
ถ้าบ้านไหนเลี้ยงแล้วจะรู้เลยว่า หนูไม่มี <laughs> พวกนี้หาหนูเก่งมาก หนูรวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆนะครับจะเสร็จดัชชุน ดัชชุนจะเป็นสัตว์นักล่าเป็นสายพันธุ์นักล่าประเภทนักล่าขนาดเล็ก เดิมทีเขาเอาไว้เลี้ยงแล้วไว้ล่าพวกกระต่ายหรือพวกนี้นะครับเวลาที่เขาเข้าป่าไปล่ากระต่าย พวกนี้จะมุดเข้าไปในโพรงกระต่ายแล้วก็ไปคาบกระต่ายมาให้นายพราน
อืมเป็นส่วนที่ขอดละที่เหลือ
เปิดไปส่องดูแล้วบีบใกล้กันไหม
อืมเปิดสอง
สาเหตุของการเกิด เลือดคั่งในใบหูของน้องทำให้หูเป่งแบบนี้ก็คือน้องสะบัดหูแรงๆนะครับทำให้เส้นเลือดฝอย นะครับระหว่างช่องหูของน้องนะครับระหว่างใบหูนี่แหละแตกทำให้เลือดคั่งออกมาบริเวณใบหูนะถ้าเราไม่เจาะออกแล้วก็อาจจะเกิดการอักเสบนะครับเพราะเลือดที่คั่งอยู่มันมันจะไม่ออกไปไหนนะมันก็จะคั่งอยู่นั้นแล้วก็อาจจะ ค้ำลงไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆนะครับทำให้
อืมถ้าร่างกายเขาแข็งแรงมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรละเหมือนย่อยแล้วก็ดูดซึมไปได้ถ้าสมมุติว่าไม่
อือ
อ่าเขาเรียกว่านะไม่เกิดการอักเสบคือร่างกายเขาจะเขาจะรักษาตัวเองได้แต่ถ้าสมมุติว่า
อือ อืม
มันไม่รักษาหรือร่างกายเขาไม่ได้แข็งแรงพอเออพวกเนี้ยมันจะเป็นผลเสีย
ก็ จะเกิดการอักเสบได้
อืมเกิดการอักเสบ
อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้เพราะฉะนั้นก็จะ
ใช่ เป็นไปได้ก็
อันนี้เรา <coughs> เราใช้ยาทาให้ด้วยนะแล้วก็จะมียาแก้อักเสบให้ด้วยนะครับ
ควร
จะได้หายไวขึ้นแล้วก็ลดการติดเชื้อด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารีดเอาเลือดคั่งอยู่ในใบหูออกให้หมดนะครับแล้วก็จะให้ยาฆ่าเชื้อให้น้องไปด้วยนะครับ
เลย ตอนเนี้ย
พี่ช่างเช็ดแล้วเจอเห็บอยู่ข้างในหูนะอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุของอาการคันหูในช่องหูแล้วน้องก็เลยอาจจะเกาหูหรือว่าสะบัด
อืม
เพื่อให้เห็บออกนะแต่เห็บไม่ออก เส้นเลือดฝอยแตกแทน
อืม
นี่ครับเห็นเห็บในช่องหูไหมนั่นแหละครับตัวเริ่มเลยเดี๋ยวนะ เปิดแฟลชนะนั่นแหละครับทำให้น้องคันหูนะ
อืม
เอาเอาไอ้นี่หนีบไหม เอาได้ยัง
โอเค
นะมาดูสิ นี่นะ
อืมดูซิมีอีกตัว
อันนี้ก็เป็นสาเหตุของอาการคันหูได้นะครับเพราะว่าน้องมีเห็บในช่องหูแบบนี้นะน้องก็จะสะบัดหูหรือว่าเกาหูอย่างรุนแรงทำให้เส้นเลือดฝอยในช่องหู
อืม เกา เพื่อที่จะเอาเห็บออก
แตกได้นะครับทำให้เลือดคั่งในในช่องหูของน้องนะครับ ทายาฆ่าเชื้อให้แล้วนะครับเป็นเบตาดีนนะตรงนี้ ยาใส่แผลให้แล้วนะครับ
อืมที่เหมือนกัน
ค่อยตามดูอาการกันอีกทีหนึ่งนะรอบหน้าหรือว่าถ้าเกิดไม่โป่งขึ้นมาอีกเราก็ไม่ต้องเจาะนะ โอเคครับ อันนี้หูก็เหมือนปกติแล้วนะ
อืม